ลิปสติกที่ราคาถูกมาก ราคาแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆเลย มันไม่ใช่แบบว่าหุย matte จ๋า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวลิปสติกแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ราคาถูกมาก ราคาแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟ้าไปเจอมาที่ Eve and Boy นั่นเองเนาะ นั่นก็คือลิปนี่นะคะทุกคนเองนะคะ เป็นลิปซองของแบรนด์ Xcute me นะคะ เป็น Gigi by Xcute me Soft Matte Cream Color นะจ๊ะ จริงๆอ่ะลิปซองของแบรนด์นี้นะคะฟ้าคิดว่ามันน่าจะมี ห้า สี แต่ได้มา สี่ สีเพราะว่าสีศูนย์สี่มันไม่มีค่ะ ก็เลยอ่ะมีแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะฟ้าก็เลยตำมาทั้งหมดสี่สีเลยเนาะ ด้วยความที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ แค่ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ฟ้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสีเขามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะมาลองดูนะคะว่ามันจะดีเกินกว่าราคาหรือเปล่าเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรยังไงก็ไปแกะลองใช้กันดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะ ชื่อสีว่า Orange Sherbet นะคะ จริงๆอ่ะลิปเจ้าตัวนี้นะคะ ที่ฟ้าได้อ่านมาเนาะเขาบอกว่าสามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากคือ three in one เลยนะ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามิน E ด้วยเนาะที่ช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ และนี่ก็คือสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ คือสีส้มเป็นสีที่แบบชัดมากๆเลยนะเห็นไหม อืม สีเบอร์ศูนย์สองนะคะนี้เป็นสี Pink Marshmallow นะคะ แต่ทุกคนดูทรงสิ มันมีความเลอะอะแล้วฟ้าก็แบบไม่เห็นนะตอนซื้อมานะ สีศูนย์สองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนออกจะเป็นสีแบบชมพูแบบชมพูนมเลยอะต่อไปนะคะคือสีเบอร์ศูนย์สามของทุกคนเป็นสี Red Velvet นะจ๊ะ และนี่ก็คือสีเบอร์ศูนย์สามนะทุกคน มันจะออกเป็นสีแดงๆอมส้มเลยนะ ถ้ามองกับกล้องอะเหมือนสีแดงอมส้มเลยอะเออแต่แบบสีแดงค่อนข้างที่จัดจัดจ้านน่าดูนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านั้นก็จะแบบเป็นสีแดงตรุษจีน ศูนย์สี่ ไม่มีนะคะทุกคน ข้ามไปที่สีเบอร์ศูนย์ห้าเลยค่ะ นี่เป็นสี nude vanilla cream นะคะ สีนี้น่าจะสวยน่าดูเนาะฟังนึกว่าเป็นสีแบบนูดชมพู อันนี้เป็นสีแบบออกนูดส้มนะคะ เออ สีค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันเนาะเอาล่ะทุกคนสีทั้งหมดสีสีก็จะมีประมาณนี้นะคะ สีค่อนข้างที่จะชัดเลยนะทุกคนเอาล่ะทุกคนอย่ารอช้าเดี๋ยวฟ้าจะมาลองทาที่ริมฝีปากดูนะคะ ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะและนี่ก็คือสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเป็นสีส้มที่แบบว่า ส้มมากๆเลยนะ สีค่อนข้างที่จะชัดเลย ถ้าทาแบบเต็มปากก็คือแบบจะแจ่มจะแดมแจ่มบามากๆนะ พูดถึงก็เดี๋ยวลองทาดูเนาะนี่เลยทุกคนทาแบบเต็มปากก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ส้มมากแม่ดู สีแบบ pigment คือดีมากอะเดี๋ยวลองสีต่อไปกันดีกว่าจ้าโอเคค่ะทุกคนสีเบอร์ศูนย์สองฟ้าทาแบบเบลอๆนะคะทาแบบเป็นตินข้างในแล้วก็ลองเบนๆออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งเป็นสีที่ดูสุภาพมากๆเลยนะอืมส่วนตัวถือว่าโอเคเลยเนาะแต่ถ้าแบบทาแบบเต็มปากมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาลองดูนี่เลยค่ะทุกคนทาแบบเต็มปากก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นเป็นสีแบบชมพูบาร์บี้เลยอะ่ะอืมส่วนตัวคิดว่าถ้าฟ้าทาแบบเดียวๆแบบเนี้ยคือจะไม่รอดเลยนะ อืมหรือว่าคิดไปเองหนูอาจจะรอดแต่ส่วนตัวคือแบบไม่ได้ชอบสีชมพูอะไรแบบนี้นะแต่ด้วยความที่แบบเป็นสีชมพูบาร์บี้ก็ถือว่าโอเคสวยอยู่นะสวยอยู่หมายถึงว่าสวยนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนเราไปสีต่อไปกันดีกว่าค่ะนี่ก็เป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยคือทาแบบเบอร์เบอร์เนาะแบบทาเป็นตีนข้างในแล้วก็ค่อยๆเบนออกมานะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งอืมส่วนตัวถือว่าแบบสีมันค่อนข้างที่จะเข้มมากอะสีเนี่ยอืมก็เดี๋ยวจะลองทาแบบเต็มปากให้ดูนะคะว่ามันจะแซ่บขนาดไหนเนาะนี่ก็ทาแบบเต็มปากแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งเป็นสีที่แบบขับผิวมากดูจากหน้าฟ้านะคะวันนี้ฟ้าแต่งหน้าอ่อนมากเลยนะเออแล้วดูสิสีแบบมันขับออกมาเลยปากคือพุ่งมากถ้าใครชอบทาปากแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเข้มๆดูแบบแซ่บๆนะคะลุคแบบ เออฉันแซ่บต้องไม่พลาดกับสีนี้เลยนะอืมส่วนตัวคิดว่าสีนี้คือทาแล้วแบบพุ่งมากเดี๋ยวมาลองทาสีต่อไปกันดีกว่าจ้ะอันนี้ก็เป็นสีเบอร์ศูนย์ห้าทาแบบเออบางๆแบบเบลอๆดูนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีปากเราเลยดูดิ อาจจะมีสีแดงติดขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่า สีแดงจากสีที่แล้วอะคือมันแบบเช็ดยากมากนี่เลยก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะจะทาแบบเต็มปากให้ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงและนี่ก็คือทาแบบเต็มปากก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนดูดิซึ่งเป็นสีที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนูดส้มดูเหมือนจะไม่ป่วยมันเป็นสีที่แบบอะทาแล้วดูธรรมชาตินะคะจะแบบนี้เลยซึ่งถ้าสมมติทาแบบสีเข้มข้างในอะมันจะเป็นสีที่สวยมากอืมโอเคค่ะทุกคนพอฟ้าทาผสมกันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือทาสีเบอร์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์สองแล้วก็ทาเบอร์สีศูนย์สามนะคะไม่ได้ทาสีเบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเออเป็นสีที่แบบว่าปากธรรมชาติมากเออสีนี้สวยมากนะถ้าทาผสมผสมกันคือรอดเลยเนาะเอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาพูดสรุปไปฟังนะคะว่าลิปสติกของแบรนด์นี้ราคาถูกมากมันดีหรือไม่ดีนะจ๊ะทุกคนถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพนะคะส่วนตัวฟ้าคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะอ่ะทุกคนฟ้าจะให้ทุกคนดูสีก่อนนะคะสีราคา สิบเก้า บาทจะเข้มขนาดนี้หรอคือเข้มมากนะคะถึงแม้มันจะเป็นลิปครีม matte แต่มันก็แบบมันไม่ได้ matte มากอะทุกคนเห็นปะมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะมันไม่ใช่แบบว่าหุย matte จ๋า ไม่หลุดขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือมันหลุดเพราะมันเป็นลิปครีม matte ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่แบบว่าสีเขาว่าแบบ pigment แน่นมาก เออแบบคุ้มมากกับราคาแค่แบบสองร้อยสิบเก้าบาทอะสามารถกลบรอยคล้ำปากเราได้นะทุกคน สมมติใครปากคล้ำเนี้ยทาตัวเนี้ยเลยคือจบสีคือแน่นมาก กลบปากคล้ำได้เลยนะ แต่ส่วนตัวฟ้าคิดว่าข้อเสียของเขาคือแบบลิปตัวเนี้ยพอเวลามันแห้งใช่ปะมันค่อนข้างที่จะเหนียวเนาะนี่คือข้อเสียของเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คือแบบโห คุ้มมาบอกเลย ถ้าสมมติใครที่บอกว่าอยากจะหาลิปสติกที่ราคาถูกแล้วก็ดีนะคะ แค่ สิบเก้า บาทงบหลักสิบเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ด้วยความสีชัดเอ่ยคุณภาพเอ่ยราคาเอ่ยคือแบบครบจบเลยจริงๆ เออลืมบอกไปค่ะ เจ้าตัวนี้เป็นลิปที่ไม่มีกลิ่นเลย ฟ้าแบบ ไม่มีกลิ่นจริงๆไม่มีน้ำหอมเลยนะ เออนั่นแหละจะบอกแค่นี้ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญของทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า จุ๊บ